เพื่อน
ครับ
วันนี้มาขอความรู้หน่อย หลักการซื้อรถเนี่ยมันซื้อยังไงให้คุ้มค่าบ้าง
หลักการเลือกซื้อรถเนี่ยเราต้องเลือกสิ่งสำคัญถ้าเราดูตัวรถก็คือคุณภาพกับราคาเหมาะสมกันหรือเปล่า
อือฮึ อืม
นี่ในกรณีที่เราดูรถบางทีเราอาจจะดูรถบ้านตามสภาพแต่ซื้อไปก็ต้องซ่อมบางทีซื้อต้นรถเต็นท์เลยคุ้มจบกว่าได้รถสวยไปใช้งานเลยเพราะเต็นท์เขามืออาชีพเขาหารถได้ในราคาถูกก็เป็นความสามารถของเขาเขาเก็บงานได้ถูกก็เป็นในวิชาชีพของเขาและเขาก็ขายเนี่ยและเดี๋ยวนี้รถบ้านเนี่ยจะตั้งราคาชอบตั้งราคาเหมือนรถเต็นท์
อือฮึ อือฮึ ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะมันมันมัน
เขาก็อยากได้ราคาของเขา
แต่เขาไม่ได้เอามา restore หรือว่าเอามาเก็บให้เนียนเหมือนแล้วแล้วเขาจะไปตั้งราคากันแล้วยังไง
เขาก็เขาก็มีวิธีการขายของเขา
หรือ
เขาขายเป็นรถบ้าน
อ๋อ แต่มันก็คือบ้านมันไม่ไม่ได้มันไม่ มันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
<laughs> ก็ขายความเป็นบ้านอ่ะ
ฝากไว้รถบ้าน
ก็คนมันชอบอย่างนั้นอ่ะ
เขอะไงก็เขอะงั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลย
ภายนงภายในขึ้นลงขึ้นราขึ้นอย่างนั้นเลย
มียันผมเจ้าของเก่าเลย
มันก็บ้านไป
ก็นั่นแหละมันบ้านอะรถบ้านแบบนั้นเลยแต่ซื้อรถเต็นท์คุ้มกว่า
อ่ะ คุ้มกว่ายังไง
ก็เต็นท์เก็บงานได้หมดคราบเจ้าของเก่าจะไม่เหลือเลยก็มีการล้างคลีนเก็บงานแม้กระทั่งผมของ
อื ม
ดี เอ็น เอ ผมของเจ้าของเก่าก็ไม่เหลือสักเส้น นี่คือความการขายรถเต็นท์ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูคุณภาพกับราคาเหมาะสมกันหรือเปล่า
แล้วเรื่องการจัดไฟแนนซ์ล่ะ
ถ้าเรากรณีซื้อรถจัดไฟแนนซ์เนี่ย
อ่า
อันนี้สำคัญมากบางคนเนี่ย ดูแต่ราคาอย่างเดียวแต่ลืมเรื่องเงื่อนไขจัดไฟแนนซ์บางทีเขารู้ตัวตัวเขาเองว่าเขามาซื้อจัดไฟแนนซ์เขาไม่ได้มาซื้อเงินสด
อือฮึ อ่าฮะ
แต่พอมาดูอาจจะตั้งโฟกัสแต่ในเรื่องของราคาอย่างเดียวพอไม่ขั้นพอสู่ขั้นตอนจัดการจัดไฟแนนซ์เนี่ยกลับไม่ให้ความสำคัญอันนี้เป็นสิ่งข้อผิดพลาดมากของผู้บริโภคที่เลือกซื้อรถ
อ้าวแล้วสมมติอ่ะอย่างอย่างอย่างคันเนี้ยเขามีธงมาเฮ้ย คุณออสผมมีธงมาไม่เกินห้าแสนเนี่ยถ้าอยากให้จัดไฟแนนซ์คันเนี้ยมันจะจัดเหลือเจอขาดหรือว่าต้องเตรียมยังไงบ้างเขาสมมติว่าเขาไม่มีเงินออกเลยอ่ะ
ก็ อ่ะอยากจัดไฟแนนซ์ให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแคมเปญให้ลูกเล่นก็คือดอกเบี้ยพิเศษ
เออ อ๋อ
กับดอกเบี้ยปกติให้เราก็ต้องดูเล่นตามกฎว่าทำอย่างไรถึงจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ อ่าเราก็ต้องหาดอกเบี้ยที่ถูกที่สุด
อ่ะอย่างสมมติว่ามีพนักงานเนี่ยไอ้น้องเนี่ยมันเพิ่งจบมาเลยเขาเพิ่งทำงานได้สี่ถึงห้าเดือนมีประกันสังคมมีสลิปคาร์บอนแต่เขาอยากได้อะแอคคอร์ดคันงามคันนี้สมมตินะ
อ่า อ่า
budget ไม่เกินห้าแสนเนี่ยเขาจัดไฟแนนซ์ได้ไหม
จัดไฟแนนซ์ได้สบายจริงๆทำงานเดือนเดียวก็ออกรถได้
เฮ้ย
มันอยู่เหตุผลหลายปัจจัยด้วยทำงานบริษัทใหญ่ๆที่กว่าจะต้องแข่งขันสอบเข้ามาปูนซีเมนต์ไทยอย่างเงี้ยบริษัทที่มั่นคงเขาก็เข้ามาได้
อ๋อ
อ่าเดือนเดียวก็ได้หรือบางทีมีสลิปเงินเดือนที่ทำงานเก่าย้อนหลังมาแล้วก็มีสลิปเงินเดือนใหม่หนึ่งเดือนก็สร้างความน่าเชื่อถือว่ามีการทำงานอยู่ตลอดเวลาได้
และถ้าเป็นบริษัทมหาชนล่ะลงท้ายด้วยคำว่ามหาชนเนี่ยเดือนเดียวผ่านเลยไหม
ก็ดูที่บริษัทเป็นเคส by เคสไปอันนี้ก็ต้องดูว่าหลักเกณฑ์การรับพนักงานเป็นยังไงหรืออย่างเป็นข้าราชการสอบติดมาหนึ่งเดือนแรก
อ๋อ
แล้วแต่ว่าสอบติดในระดับสูงขึ้นมาเลย
ออกได้เลยไหม
ก็ต้องออกได้เพราะก็ดูว่ามันเป็นบริษัทที่เกิดความน่าเชื่อถือเป็นองค์กรที่เกิดมีความน่าเชื่อถือ
อ่ะก่อนจะจบ ฐานเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะผ่อนรถราคาห้าห้าแสนได้สมมุติว่าเขาเพิ่งจบใหม่เขาสตาร์ทเงินเดือนสองหมื่นเนี้ยผ่อนได้ไหม
แต่เงื่อนไขแต่ละไฟแนนซ์น่ะก็คือแตกต่างกัน บางทีไฟแนนซ์ก็คือต้องมีรายได้เป็นสองเท่าของยอดผ่อน
อ่า อื
บางทีไฟแนนซ์ก็ต้องใช้คำว่ารับภาระหนี้สูงสุดได้ไม่เกิน
ม
กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป
โอเค
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแล้วแต่ว่าแต่ละเต็นท์ดีลกับไฟแนนซ์กี่บริษัท แต่ของเราเราดีลสิบบริษัทรองรับกับลูกค้าทุกรูปแบบ
แล้ว นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าครับ
แบบไหนมาหมด
ที่จะออกรถนะฮะที่ไหนก็แล้วแต่ที่ถูกปฏิเสธมาของเราเวลคัมครับพร้อมจบครบในที่เดียวครับรถคุณภาพบ้านเอ้ยยังไงครับ
รถบ้านคุณภาพดาบวันชัย
อ๋อมันต้องอย่างนั้นครับที่นี่ที่เดียวจบครบครับ